ทำไม่ยากนะคะ เราก็นี่ยืดๆแบบนี้เลยนะคะ นะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ เปิ้ลใส่นมนะคะ ลงในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยน้ำค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายดีค่ะ จากนั้นนะคะมันจะใส่ยีสต์ค่ะ ยีสต์เวลาเปิ้ลเก็บแบบนี้นะคะ นะ ไล่อากาศออกให้หมด ไล่อากาศออกให้หมด ตัดรูเล็กๆ ตัดตรงนี้นะคะ เล็กนิดเดียว ใส่ยีสต์ค่ะ นะคะ เมื่อใส่ยีสต์แล้วนะคะ ไล่อากาศออกให้หมดแล้วพับค่ะ ต้องพับแบบนี้นะคะ นะคะ มันพับ แบบนี้ แต่ไล่อากาศออกให้หมดก่อนนะคะ นี้เลย นะคะ แล้วเป็นรัดหนังยาง เนี่ย 3-4 รอบ แล้วเปิ้ลใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ใส่เข้าไปลึกๆค่ะ นะ ยีสต์เนี่ยห่อหนึ่งอ่ะเปิ้ลใช้ 3-4 เดือนเนี่ยค่ะ ใช้จนหมดอะค่ะ นะ ยีสต์ไม่ตายค่ะ คนที่ยีสต์ละลายค่ะ ใครไม่มั่นใจว่ายีสต์ทำงานดีหรือเปล่านะคะ รอให้ยีสต์ขึ้นเล็กน้อยก่อนก็ได้นะคะ นะเปิ้ลมั่นใจว่ายีสต์เปิ้ลทำงานดีไม่มีปัญหานะคะ เปิ้ลจะทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ไข่ไก่ค่ะ ตีเป็นไข่เจียวแล้วค่อยชั่งนะคะ น้ำมันพืชค่ะ ใครชอบ หอมหอมหอมเนยจะใช้เนยก็ได้นะคะ นะ แต่ถ้าใช้เนยนวดแป้งกับเกลือเข้าไปก่อนนะคะ ให้เป็นก้อนรวมกันดี แล้วค่อยใส่เนยนิ่มนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ แป้งทำขนมปังค่ะ เกลือค่ะ คนให้หมดผงแป้งแล้วก็นวดจนเนียนดีนะคะ ใครนวดเครื่องนวดจนขึ้นฟิล์มได้เลยนะคะ ใครนวดมือนวดสลับฟาดนะคะ แป้งแฉะเล็กน้อยแต่ไม่ค่อยติดมือนะคะ ใครคนแบบเปิ้ลก็จะใช้เวลาสักหน่อยนะคะ ประมาณ 10 นาที 10 กว่านาทีนะคะ นะ ใครนวดมือก็ประมาณ 10 กว่านาทีก็ฟิล์มค่ะ นวดจนเขารวมกันเป็นก้อนดีแล้วนะคะ นี่นะ ก็ ยกขึ้นมาแล้วก็เป็น แบบนี้แล้วนะคะนะ ใช้ได้แล้วเดี๋ยวเปิ้ลจะรวบนะคะเราพักแป้งค่ะ เปิ้ลทาน้ำมันที่มือนิดนึงนะคะนิดเดียว เพื่อที่จะหยิบแป้งเนี่ยเขาติดนะคะเล็กน้อยแต่ว่าไม่ได้เยอะ มันหยิบขึ้นมา รวบให้เป็นก้อนค่ะจากนั้นนะคะพักให้โดขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะนะคะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ 40 ถึง 90 นาทีนะคะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะ นะไม่จับเวลานะคะดูขนาดโดเป็นหลักนะคะจะได้ไม่โอเวอร์พรูฟนะคะพักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาออกมา แบ่งก้อนกันนะคะนี่เรียบร้อย แป้งนิ่มมากนะคะแต่ว่าติดมือเล็กน้อยถ้าติดมือเอามือลูบน้ำมันนะคะเอามือลูบน้ำมันเอาได้เดี๋ยวเรามาชั่ง แป้งกันก้อนละประมาณ50 กรัมนะคะ50-52 กรัมทำไมเปิ้ลถึงต้องแบ่งแป้งนะคะถึงแม้ว่าเราจะทำทานเองนะ ที่เราแบ่งแป้งเนี่ยเพื่อ คือเวลาเขาสุกเนี่ยเขาจะได้สุกพร้อมๆกันเพราะว่าขนาดเขาใกล้เคียงกันนะคะไม่ใช่ว่าใหญ่บ้างเล็กบ้างก้อนเล็กสุกแล้วก้อนใหญ่ยังไม่สุกอะไรอย่างเงี้ยกว่าก้อนใหญ่จะสุกก้อนเล็กไหม้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบ่งแป้งแล้วไล่ลมค่ะเดี๋ยวเราจะคลึงกลมนะคะพักเอาไว้นะคะเปิ้ลทาน้ำมันที่มือแล้วก็ทาน้ำมันเล็กน้อยที่แผ่น รองนวดนะคะ นะเขาก็จะไม่ค่อยติด นะคะถ้าเราไม่ต้องโรยแป้งนวลก็ได้ใช้ทาน้ำมันเอาก็ได้นะคะ เมื่อคลึงกลมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเปิ้ลจะคลุมผ้านะคะพักเอาไว้ค่ะประมาณ 10-15 นาทีค่ะให้กลูเตนคลายตัวค่ะพักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมารีดขึ้นรูปกันนะคะเปิ้ลหยิบมา1ก้อนนะคะ เปิ้ลลูบน้ำมันนะคะที่ ไม้กลิ้งนะกันติด นะคะใครจะลูบแป้งลูบน้ำมันได้หมด กันติดเนี่ยไม่ติดแล้วนะคะรีด อันนี้น่าจะ15 คูณ 15แหละ วางแบบนี้นะคะ เนี่ย ให้พอดีนะคะเนี่ยรีดประมาณ ความกว้างก็ประมาณนี้นะคะนะ แบบนี้นะจากนั้นนะคะเปิ้ลจะม้วนค่ะ ด้านข้างมันปิดให้แน่นๆนะคะแล้วก็ม้วน แบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ ตะเข็บนะคะ จีบ ด้านนี้จีบ ด้านนี้ก็ปิดนะคะ เพราะว่ามีไส้นะ ไส้จะได้ไม่ไหลนะคะ กดปิดให้ดีแล้วจับตะเข็บให้เรียบร้อยค่ะ นะ ใครมีชีสอยู่จะใส่ด้วยก็ได้ ใครไม่ใส่ก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะคะ นะ จับตะเข็บให้เรียบร้อย นะคะ หัวท้าย ครึ่งเล็กน้อยนะคะ ก็จะได้แบบ นี้นะคะ จากนั้นนะคะ เอาไปวางเรียงบนถาดอบค่ะ เมื่อขึ้นรูปเสร็จหมดแล้วนะคะ นำไปพักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ แป้งเริ่มขึ้นได้เกือบเกือบครึ่งทางนะคะ ให้ไปวอร์มเตาเอาไว้นะคะ เพื่อเตรียมอบค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ ก่อนอบนะคะ เปิ้ลจะทาหน้าด้วยไข่ที่เหลือนะคะ ผสมกับนมเล็กน้อยค่ะ นะ ใช้นมประมาณครึ่งช้อนโต๊ะพอ คนให้เข้ากันค่ะ ทาบางๆค่ะ เมื่อทาไข่ผสมนมเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านบนเปิ้ลจะโรยด้วยชีสบางๆค่ะ เปิ้ลใช้สีเหลืองๆคือชีสแผ่นที่เปิ้ลตัดนะคะ เปิ้ลซอยเล็กๆ แล้วก็สีขาวๆคือมอสซาเรลล่านะคะ นะ เปิ้ลใช้ทั้งชีสแผ่นและมอสซาเรลล่าค่ะ เมื่อใส่ชีสเสร็จแล้วนะคะ เปิ้ลมีมายองเนสซองเหลืออยู่นะคะ เปิ้ลจะ บีบมายองเนสด้านบนค่ะ เมื่อโรยมายองเนสเสร็จแล้วนะคะ เปิ้ลจะโรยด้วยออริกาโนป่นนะคะ ด้านบนเล็กน้อยค่ะ โรยตรงกลางนิดๆ จากนั้นนำเข้าอบได้เลยค่ะ ขนมปังอบสุกออกมาแล้วนะคะ นี่น่าทานมากๆนะคะ สีสวยเชียว โอเค ทานร้อนๆนะ ชีสเขาก็จะยืดๆอร่อยนะคะ แต่ทานเย็นๆก็ไม่มีปัญหานะคะ นุ่มเด้งนะคะ สูตรนี้เดี๋ยวเราเอาออกจากถาดเลยนะคะ วางบนตะแกรงให้หายร้อนนะคะ เดี๋ยวพอขนมปังอุ่นๆแล้วเรามาดูเนื้อด้านในกันค่ะ น่าทานมากๆค่ะ นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะคะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ